กบใส่เลยพี่น้อง
มันจะแซ่บค่ะ
นานกบใส่เลย โอเคลงไปพี่น้อง ผักซ้อมผักซี่ ใส่ลงไปกบออมกบคุณนะโอ้ ออมกบใส่บวบใส่อะไรพี่น้องมา ออมกบหน้านี่พี่น้องนะ ว้าวหอนเลยพี่น้อง
เพราะว่า
ว่าสิมาออมกบสู่กินนะพี่น้องเด้อนี่ออมกบมึงดิกบ ออมกบใส่ครบเครื่องเลยมันนี่ดอกแค่ดอกบักบ้างอื้อทำไมแม่ผักบวบผักบวบบักบวบพี่น้องแล้วก็ผักซี่ผักหอม
เอาบวบ
ผักนางตูเอาแม่แม่เอาใส่แล้ว
เอา
เอาปลาร้าใส่ก่อน
ปลาใส่ก่อน
ปลาร้าเนี่ยเอาปลา พี่น้องใส่น้ำปลาร้าก่อนน้ำปลาร้าแบบบ้านเฮาเลยครับเด้อ ปลาร้าตอนมา
ใส่ทัพพีเข้าไปใส่
อืม อืม
เคลียร์เคลียร์อย่างเดียวเลยเคลียร์ปลาแดกมันมุน
หมดแล้วเคลียร์หนอกหนอกแล้วหัน อ้าวมัน ป้าไปนอกมันเอา โอ้แดดซองแล้วเว้ย เนี่ย พี่น้อง เขาตำบักพริกตะไคร้นะครับ
กระเทียม
เกลือกระเทียมเออเกลือลงไป นี่น้ำล้างโคกไปน้ำ อ่า
เป็นนัว
นี่ว่าสักกันเลย เอาแม่กบมาใส่เลย กบใส่เลยพี่น้อง
มันจะแซ่บค่ะ
นานกบใส่เลยวันนี้
มันมันเลย
อ่าปิดไปก่อนพี่น้อง มันมันสุก เออฟดเลยพี่น้องโอ้ฟดเลยพี่น้องฟดเลย อ้าวนี่นี่นี่ อ้าวสุกไปตัวนี้ สุกเลยสุกเลย
เครื่องแซ่บมาใส่
ปรุงกันได้ไหมปรุงกัน อ่าไปตีลูกสอดเลย โอ้โห
ว้า
เอามันนัวเลย นัวลึกเลยพี่น้อง อ่าเอาแม่เอามาเลย
อ่ะ เกลือใส่
อ้าวเอาเบื่อเลยพี่น้องเด้อ
ข้นมาเลย
ข้าวเบื่อนี่เป็นข้าวเบื่อขัวเอาที่เป็นบ่นะ
กระหอมคือข้าวคั่วนี่นะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพี่น้องวะนี่
ใส่ก่อน
พักแม่ซักเออซักกันเนาะ
อืม
อ่าเอาแค่นั้นมันนะ
แม่น
โอเคลงไปพี่น้อง บวบเลยบ่
บวบ
ตามด้วยบวบพี่น้อง บวบผักซ้อมผักซี่ ใส่ลงไป
กระโดด
โอ้ โหเอา
กระโดดใส่ขึ้น
โอ้ใช่น้ำ นี่ตู้ใช้หลังอะไรดอก พี่น้อง หลายเลย เดี๋ยวมันก็ยุบนะครับ ออมกบ เขาเรียกว่าออมผักไปแล้วเนี่ย ออม
คือก็พักใครจะนั่งกันหันละเลย
จะไม่เป็นยุบใส่ก่อน ยุบลงไป อ้าวบาดนี่โอ้เดือดเดือดเลยพี่น้อง เอาชุกแล้วอุ้ยนั่นพักชุกเลยพี่น้องเด้อ อ่อมกบเฮามาบาดนี้ ตามด้วยพักนั่งตู้ได้บาดนี่ สุดท้าย
อืมพักน้องปูเลยว่าวันพักแม่งละ
อืมนั่งตู้ละนั่นละเดียวกันละเอา เอาพี่น้องเตรียมเสิร์ฟด้วยพี่น้องเด้อ เบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆมานี่
จิ้มเนี่ยสิ
นะโอ้ยเอาชิมก่อนแม่ชิมก่อน จับบ่ อืมพอดีแล้วแม่เนาะ
ฝีมือยอดเยี่ยมเลย
ไปลุยไปพี่น้องเด้อ โอ้โห โอ้ยอ่อมกบอ่อมกบดี อ่อมกบหน้านี่พี่น้องนะ อือหือ เต็มเลย เต็ม ถาดเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับมาพี่น้องเรียบร้อยแล้วอ่อมกบใส่ครบเครื่องเลยเอาแม่กินเลยเฮา สดร้อนๆเลย อืม นั่นไม่เลย สุดยอดบ่
ฝีมือสุดยอด
นั่น
แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
เด้อพี่น้องเอ้ย
แบบของแท้เลยพี่น้องเอ้ย
กินนำกัน
มาเด้อมาเด้อ เอาเศร้าน้ำกัน อ่อมกบใส่ครบเครื่องเลยโอ้หอนๆตัวนี้ อืม
แห้งห่อนแห้งกินบอกบอกก่อน
อืม ครบหน้า เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเอาแม่เข้าอีกคุณละเข้าอีก ครบหน้าเขาเผากันเลยพี่น้อง เผาเลยมาออม มันจะหอมหอม อืม สูตรบ้านเฮามันแซ่บ <laughs> สูตรบ้านเฮาต้องน้ำข้นๆนั่นไหมเนาะ
คนปานนี้ตัวเนาะ
อืมข้นนี่ อืม อยู่เพียงไปมันหอนเนาะ อืม กินอยู่บนตับกบเนี่ย ได้
กินก็ได้ เท่าแล้วว่าเป็นหยัง
อืม อืมแซ่บนะพี่น้อง อ่อมใส่บักบวบใส่บักดอกแค่อืมมาแล้ว บ้านเฮาเลย
ผักชี
อืม ใส่ดอก ดอกบวบก็มีเด้ แกงเขาเลยเนาะ อืม ห่อน <laughs> ห่อนแห้ง เจอบวกไปแห้งห่อน เมนูนี่เป็นเมนูที่กินฮอดบ้านแห้งเนี่ย
อืมคือฮอดความเก่าความหลังแต่พ่อแต่แม่ เพิ่นพากินจั่งซี้ติล่ะ เอ้า มาถือดูโดดแล้วบัดนี้
อืม ผู้เฒ่าผู้แก่มันพากินเนาะสมัยตะกี้ พ่อแต่แม่พาเฮ็ดกินโอ้แซ่บพี่น้อง สมัยกูมือเล็กหน่อยบ่กินเด้
เอากินบ่เป็นเด้อกบ
กบเขียดเขาบ่กล้ากินพี่น้อง <laughs> เด็กหน่อย มีแต่คนรุ่น เก่าเฮานี่แหละ ดูเลย
อยู่บ้านเรานี่กินเป็นอยู่ดอก มันเคย
อืม ลูกหลานบ่บ่กล้ากินหรอก เขาบ่เคยกินหรอก เขาย้าน <laughs> บ่คือรุ่นสมัยเฮาเนาะ อันนี้เป็นกบนานะครับบ่แม่นกบเลี้ยงกบธรรมชาติเลย งามเลยนะพี่น้อง กบกำลังมัน เขาไม่กบมัน
ปลาดองมีแต่น้ำมันเด้
อืม เอา ซุ่มแล้วบ่ได้กิน ยุบไปยุบมาบ่ได้กินเออ
มันเป็นจั่งใดคือบ่
เออ
คือบ่คือมือ อือ อือ ฮ้อนฮ้อน
นั่นไม่ได้บัดเนี่ย
โอ้ยมาฮ้อนอะ อืม
จบข่าวแล้ว กบเนี่ยมันมันบ่ตัวใหญ่พี่น้องมันซ้ำเนี่ย สองนิ้วสามนิ้ว อ้าว ครับแต่ว่า อันนี้ อุ้ยมันนะ
สุดยอดเมนูอ่อม
อืม อ่อม เอากบไปเผาอ่ะ มันจะหอม บางคนก็บ่เผาด้วยเนาะ เพราะว่าเขาเผาสูตรโบราณ
บางคนเขาขัวเลย เขาไปขัวใหม่ๆซะก่อน
อืม
เขาฝากแล้วเขาก็ขัวซะก่อนขัวใส่หอมตะไคร้
บางคนก็ฟักฟักขัว
อืม
แต่ว่าขั้นสูตรโบราณเก่าๆแล้วนี่มันนี่เผา
โห
มันจะหอม อืม อืม
ผู้ลางคนเพราะว่าเหม็นควันไฟ
บางคนบ่มักดิ
อืม เดี๋ยวเพิ่นว่าของแซ่บอยู่ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก
อืม
คนเขาก็พักขัวซะก่อน มันแหมๆ ใส่เครื่องใส่น้ำ
อืม อันกบ กบใหญ่มันต้องเอามาป่นเนาะ
เออ
ถ้าตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัว เดี๋ยวเอามาป่น แล้วกบหน่อยเนี่ยมา มาตำใส่เนี่ยไปสมอ้อมเนี่ยโอ้ย คักเลย โอ้ สดเป็ดมากก็จะอิ่มเลย <laughs> ซีมเลยไหมเนาะ
กระดูกกระดูกมันบ่แข็งเด้กบด้านเฮา
ซีมเลยได้ไหม เอาอิ่มเนี่ย อืม อืม ทำมาแล้ว โอ้ยสดใส่ผักมันหอนเนี่ย
สดดวงสดด้วยเลย อิ่มเลยเด้อบัดตานี้
อืม ยำเบิดเลย กระดูกครบ ที่ใดมัน ยำได้เนี่ย เนี่ยพี่น้อง สูตรบ้านเฮาอ่อมกบ ใส่ครบเครื่องใส่ ดอกแค่ดอกบัวบักบวบแล้วก็ผักซี่ผักหอม แซ่บของแท้เลยนะครับเอาคลิปนี้เอาซ้ำครับตรงไหนเนาะอิ่มแล้วเนาะขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดก็เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อกำลังใจกันนะครับขอบคุณหลายถ้ากินบนสภาพก็ขอโทษขออภัยนำช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงเลยล่ะฝนก็เริ่มเบิดเลยล่ะ หนาวเข้ามาก็รักษาสุขภาพพี่น้องมื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอกันหน้าสวัสดีครับ